สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะ
จ้ะ
คุณยายแนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางหัดใจวัน
อายุเท่าไหร่
อายุ84 ปี
ก่อนมาเจอดีคอนแทคเนี่ยคุณยายอาการเป็นยังไงคะ
ดวงตามันก็มืดบัดนี้มันแจ้งออกแล้ว มืดว่าเห็นหงจักเม็ดเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
บัดนี้มันดีขึ้นมันแจ้งขึ้นมันแห้งขึ้นตาก็ได้
ตอนยังไม่กินนี่น้ำตาไหลไหม
โอ้ยท่วมเลยย่อยสดๆพุ่นวันนี้มันก็ได้แห้งเลยแกล้งออกแกล้งออกโอ้ยกูว่าตายหรอกวันนี้
อะไร เวลามองไปข้างนอกหน้าต่างนี่เป็นยังไงคะตอนยังไม่กิน
บ่เห็นหยังเลยอันลูกก็พาไปหาหมอว่าสิพามื้อนั้นมื้อนี้ก็บ่ได้พาบัดนี้หายาไปมาให้กินมันดีขึ้นดีขึ้นแจ้งขึ้น
ตอนไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอบอกว่าคุณยายตาเป็นอะไรคะ
ตาเป็นโรคต้อกระจกต้อหินข้างหนึ่งต้อหินข้างหนึ่งต้อกระจก
เออ จ้ะ มองเห็นไหมตอนนั้น
ว่าเห็นเข้าไปหันมืดอื้อตือเลย
แล้วตอนมากินดีคอนแทคหลังจากกินดีคอนแทคแล้วตาเห็นชัดขึ้นไหม
เห็นชัดขึ้นว่ากินแล้วอันกิน4 วันนี่มันเป็นแกงแกงแกงออกข้างนี้มืดอื้อตือโอ้ยตากูบอดแล้วข้างหนึ่งมัน
แล้วตอนนี้มองเห็นทั้งสองข้างเลยไหม
บ้านนี้ เห็นหมดทั้งสองข้างคันว่ามีน้ำตามือได้แห้งๆเห็นหมดแกงค่ะดีคอนแทคมันจะแจ้งเห็นหงดี
ลูกสาวเอาดีคอนแทคมาให้กิน คุณยายกินยังไง
กินอันเต้าเม็ดแรงเม็ดแกงออกแกงออกเลย
โอ้กินกี่วันถึงแจ้งออก
3-4 มื้อพุ่นแล้วตากูก็แจ้งไว้แล้วว่าสนอก 3-4 มื้อน่ะมันแจ้ง
อ๋อ
บัดหลายมือมานี่มันแห้งเขาแห้งเขาตากูคือว่ามีเห็นเป็นน้อยๆไหมกี่แจเล็ดออกมาออกมาไหม
อืม อ๋อเป็นขี้ตาออกมาโอ
โอ้ยเป็นเหนียวๆเป็นออกมาคือยังมันหลอกออกเลยล่ะ
้ เออ
โอ้ย
พอมีขี้ตาออกมามันก็สว่างขึ้นใช่ไหมอ๋อ
นั่นล่ะโอ้ยสว่างขึ้นสว่างขึ้น
จ้ะ
อ๋อกูว่าตายหรอกวันกูสิว่าตาบอดหรอก
เออ
ย่านตาบอดย่านไปว่าเห็นหง
แล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องไปผ่าแล้วใช่ไหม
บอกว่าไปสักที
ไม่ไปแล้ว
ดีคอนแทคดีจริงๆเยี่ยมยกโป้เลยสบายมากดีคอนแทคดีจริงๆยกโป้เลย
ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย
พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น ชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
เราของครึ่งได้มั้งทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทคแล้ว
ชื่อปัญญภพพันคูอายุ 54 ปี เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย ตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ มั่นใจครับว่าดีคอนแทคทานแล้วบำรุงสายตาทำให้สายตาของผมหายจากอาการแสบคัน และผมก็จะทานต่อไปเพื่อบำรุงสายตาของผม
นี่ป้าป้อมนะคะ เป็นต้อกระจกค่ะ คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หาย เขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด มันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น เขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คุณป้าก็มาดูทีวี ก็ได้เห็นดีคอนแทค เขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ย ก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
คุณป้าได้ทานไป1กล่องแรกนะคะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
ก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไป1กล่องแรกนะคะ ไปพบแพทย์ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ แพ้แสงตาผ้ามัว ความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
ชื่อนางวิจิตรค่ะ ก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แสงสว่าง <laughs> ตอนนี้ค่อยชั่วแล้วค่ะ ตารู้สึกสบายค่ะ
คุณแม่ทานไปกี่กล่องคะ
เราของครึ่งได้มั้งทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทคแล้ว